วันนี้เราจะพาไปเกาะสินไห อยู่ที่จังหวัดระนอง
Freedom. Freedom.
เรามาที่ท่าเทียบเรือ ประมงระนองเพื่อที่เราจะขึ้นเรือไปที่เกาะสินไหตอนเช้าๆจะมีคนขายปลา มีแพปลาเยอะแยะไปหมดเลย ปลา เป็นท่าเรือที่เราจะไปเกาะสินไห
What?
ตั้งแต่ตรงที่ไม้หักที่เห็นนะคะ เราจะไปเรื่อย
น้ำกำลังลง
วันนี้น้ำขึ้นเยอะไป
นี่หาดเนี่ยเนี่ยหาดหาดนี่เลย
แล้วนู่นเลยนะคะ สุดขอบเขต แถวๆเรือที่จอดอยู่นู่นเลยนะคะ ตรงนี้คือหน้าที่ดินของเราเป็นหน้าชายหาดทั้งหมด ชายหาดนี้ถ้า ได้มีการ ขุดนะคะ ข้างใต้นี่เป็นแร่ทั้งหมดเลย จะได้ชายหาดที่มีทรายสีขาวมากเลย
มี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 ถนนคอนกรีต
จากหมู่บ้าน อ๋อมีของกินด้วย
คอนกรีตเข้าไปฝั่งนู้นมีคนอยู่เป็นพันคนฝั่งนู้นคนเยอะ
น้ำใสไม่มีโคลน
ไม่มีคนรับประกันเลย
ครับใสแจ๋วเลย
สายแจ๋วเลยจริงๆ
แต่ว่าที่ทรายเป็นสีแดงเพราะมันเป็นแร่
เมืองแร่แร่แร่
เป็นเมืองแร่ระนองเป็นเมืองแร่
เมืองแร่อันดับหนึ่งของประเทศไทย
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
เสียภาษีอันดับอันดับสองของประเทศไทย
นะคะ ชายหาดที่นี่สามารถนำมาปรับปรุง ทำรีสอร์ท ทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อื่นได้สวยงามค่ะ เกาะนี้คือเกาะสินไห
เกาะสินไหหมู่สี่ ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนอง
นะฮะ
ซึ่งอยู่เทศบาลท่าเรือ เทศบาลอยู่บนบก คุ้มเกาะนี่หมู่สี่เขาเกาะสินไห ด้านนี้เป็นทิศตะวันตก
นะฮะ
ด้านหน้าตะวันออกนี่มีประชากรอยู่เป็นพันคน
เราจะเห็น พระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากเลย
ใช่มีภูเขาน้ำทะเลจะสายแจ๋วอย่างที่เห็นนี่
ใช่ไหม นะฮะ
หาดนี้เป็นหาดดิบๆยังมีใครมาบูรณะอะไรทั้งสิ้นเลยเป็นหาดธรรมชาติจริงๆใช่ครับทุกอย่างอยู่นี่เลย
ร้อยปียังไงก็อย่างนั้น ค่ะ น้ำป่าสมบูรณ์หมดปะการังครบ
เจาะสองเมตรน้ำจืดกินได้เลย
ค่ะ
น้ำจืดพุ่งทุกจุด
อืม
สมัยก่อนทุกลำเป็นพันลำต้องเอาน้ำที่นี่ไปก่อนจะออกเรือไปหาปลา
เอาน้ำจืดที่นี่
เอาที่นี่ฮะ
อ๋อ
ที่นี่กินได้น้ำกินได้
ที่นี่น้ำกินได้ไม่น้ำจืด
ขุดสองเมตรก็พุ่งแล้ว
อ๋อ แล้วก็ถ้าเรามีการขุดดินที่นี่เราจะเจอทรายสีขาวเหมือนอย่างที่เกาะพะยามเลย
ใช่ใช่ครับก็เคยกลับมาอันนี้มันเป็นเป็นเป็นพันปีอยู่นี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ที่สีทองอย่างนี้พูดจริงถูกแดดมันสวยกว่านะเกาะอื่นก็มีขาวขาวเกาะอย่างนี้มันเป็นธรรมชาติเป็นมันเป็นแร่เป็นแร่ไม่สกปรกไม่มีโคลนเนี่ย
ค่ะ ที่ดินนี้มีทั้งหมดกี่ไร่คะที่
แล้ว ทั้งหมดที่จะที่ผมมีร้อยกว่าไร่ แต่ว่าที่เรียบจริงๆที่ผมจะ ที่ที่จะดูกันนี่มันทั้งหมดแปดสิบเอ็ดไร่
แปดสิบเอ็ดไร่นะคะ
แปดสิบเอ็ดไร่
ซึ่งเรามีหน้าหาด <coughs> ยาวถึง ประมาณหกร้อยเมตร
ใช่ครับ
ครับผม
รวมบินแล้วหกร้อยเมตรนี่ฮะธรรมชาติจริงเห็นเห็นเลย มันจะเป็นสกปรกพอเป็นหาดธรรมชาติไม่มีใครมาวุ่นวาย
อือฮะ
เงียบสงบ
ยังไม่มีใครมาเดินยังไม่มีรีสอร์ทแถวนี้
ไม่มี
<laughs>
นี่อยู่แล้วก็อยู่ใกล้ที่สุดเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ฝั่งที่สุดในจังหวัดระนอง
อ่ะฮะ เป็นเกาะที่อยู่ใกล้ใกล้ฝั่งที่สุดในจังหวัดระนอง
นั่ง ใช่
อ่ะฮะ
นอกนั้นมีเกาะไกลๆไงนี่นั่งปั๊บเดียวเมื่อกี้นั่งเรือมาก็สี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว
อ่ะฮะ
นั่งเรือหางยาวถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทจะใช้สิบห้านาที
โอเค ที่นี่จะเป็นจุดที่เราจะทำการ
สิบห้านาที
ค้าขายได้ เป็นเป็นทางผ่าน
ทางผ่านที่เขารัฐบาลเขาทำ รถไฟรางคู่
อ่าฮะ
แล้วก็มีท่าเรือใหม่อยู่ตรงข้ามๆของเอาใกล้ๆเฉียงเฉียงกันเนี้ย
ค่ะ
มาแล้วก็มีแลนด์บริดจ์ ซึ่งจะไม่ต้องตัดขอบแบบคลองไทยใช้ถนนข้ามไปเลยไปถึงชุมพร
มีรถไฟรางคู่
พอชุมพรก็ก็ขนสินค้ามีบังกลาเทศอินโดอินเดียแถบนี้จะมาทางนี้หมดเลย
อ่าฮะ ซึ่งเกาะนี้เราก็อยู่ใกล้เกาะสองที่ที่ชาวพม่าอยู่
เกาะ เกาะสองพม่าอยู่ครับ
เรา
สะดวกน้ำใสนะครับดูได้เนี่ยน้ำน้ำไม่หาไม่มีน้ำใสๆอย่างนี้ น้ำสะอาดที่เรือหาดลึกมากหาดลึกประมาณเกือบทั้งหมดจริงๆแล้วตอนนี้ก็สี่สิบเมตร ที่บนเกาะสินไหนี่มีมีมีครบทุกอย่างนะฮะมีอนามัยมีโรงเรียน
ที่นี่มี
นะมีทุกอย่างครบหมด
อือฮึ
ประชากรอาศัยอยู่ประมาณพันคน
ประชากรฝั่งอีกด้านหนึ่งของเกาะ
อ่าถ้าทิศตะวันออกนี่ก็มีเขาอาศัยอยู่
อาศัยอยู่ประมาณ
คนเขา
ประมาณพันคน
เป็นพันคน แล้ว
ก็มีทุกอย่าง
แล้วก็งบประมาณเขาก็ รัฐบาลก็ดูต้องดูแล อย่างท่าเทียบเรือนี่ก็ รัฐไอ้ผู้ว่าจังหวัดทางรัฐบาลเขาเขาก็มาทำให้ แล้วถนนที่มาถึงที่แปลงนี้เป็นคอนกรีต ผู้ว่าก็ช่วยมาทั้งหมดประมาณหกล้านกว่าบาท พอทำเสร็จมาแล้ว ถนนสองเมตร ถนนมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ไม่มีครับมีแต่มอเตอร์ไซค์
อือฮึ ค่ะ
ไม่มีพันธะอะไรติดขัดเลย
เราเป็นเกาะเดียวในจังหวัดระนองที่เราไม่มีพันธะใดๆติดขัด
ใช่ครับแต่เป็นเพราะเรามีใบหลักฐานด้วยให้ดูเป็นเป็นป่าไม้
ไม่มี
เป็นป่าไม้เป็นพวก ที่มันผิดกฎหมายที่ไม่มีเลย เพราะว่าถามทางส่วนข้าราชการมาทุกส่วนแล้ว อย่างป่าชายเลนก็ไม่ติดป่าสงวนก็ไม่ติดนะ แล้วก็ ทุกหน่วยงานเรามีหนังสือทั้งหมดเขาเซ็นรับรองมาให้หมด
ซึ่งเราสามารถซื้อขายได้โดยถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด
อย่าง ถูกต้องตามกฎหมาย
ทั้งหมดครับ
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหา ครับผม
ก่อนจะขายแล้วก็ต้องเช็คดูได้ผู้ผู้ว่าที่ดินมันเช็คได้หมดเลย
ครับผม
นะสบายใจ
เรื่องโฉนดสิทธิครอบครองก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
ครับไม่มี
ครับ
ไม่เคยเกิดไม้สวยอะไรเป็นแนวทิวอันนี้ต้นไม้ต้นไม้ธรรมชาติ
ทุกอย่างธรรมชาติหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไม่ดูแล้วครับ
ยังไม่ได้เคยทำอะไรเลยเป็นร้อยกว่าปีมาแล้ว
ไม่มีใครทำอะไร ใช่ครับ
อือฮึ น้ำและป่าสมบูรณ์มาก
ครับ มีคนดูแลเขาก็ตัดหญ้าสวย
ที่ ที่ดินเออจะสุดเขตตรงถนน
หลักนี้หลักนี้
หลักนี้เลยคือหลักสุดเขตละ สุดเขต แล้วเราจะมีถนนสามารถไปทาง
ไปไปหมู่บ้านได้
ไปที่หมู่บ้านอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งได้
อีกฝั่งหนึ่งได้ไปตลาดได้อะไรได้ตรงนี้มันจะมีตลาดตรง
มีการเลี้ยงวัว อันนี้
เมื่อก่อนที่กายอยู่อย่างนี้เท่านั้นแหละ
เป็นที่ข้างเคียงปรับปรุงแล้ว
เดี๋ยวผมอยู่เลย
ไม่มีตัดไม้
เออ ผมปลูก
นะ
อันนี้เป็นที่ของเรา
ไม่มีรอยตัดไม้
ก็จะอยู่ที่ประมาณทิวต้นไม้นี้นะ
ไม้ปักไม้ปลูกไก่หมูตายหมด
อ๋อ
ผมปลูกไก่หมูหมดเลย
ทิวต้นไม้นี้นะคะ
ใช่ใช่นี่เป็นแนวเป็นแนวเลย
เป็นแนวเลย
เป็นแนวถนน
ตลาดที่เขาเอามาเวลาเขามาทำเนี่ยของงบประมาณผู้ว่ามา
เขตแดนของเรา
ฉะนั้นถ้าที่ดินมันบริสุทธิ์จึงมีปัญหาจะทำถนนเข้ามาไม่ได้
อืมนี่คือเขตแดนเราถนนจะเป็นของเรา
ที่แค่นี้กัน ใช่
แต่ว่าถนนเนี่ยจะให้ชาวบ้าน
ถนนนี้ใช้เดินที่มา ไว้ให้ชาวบ้านเดินใช่ไหม
เขาก็เขามาอาบนงอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขา
ก็ขับมอเตอร์ไซค์มา ตอนนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์พอทำ พอทำถนนนี้ให้ก็ซื้อมอเตอร์ไซค์กันมา
อ๋อ
อืม นี่เส้นนึงนี่จะไปตลาดได้เหมือนกันนี่เส้นนึง
แล้วก็มีชาวบ้านอาศัยอยู่แถวนี้ นี่เส้นนี้ก็ออก
เป็นชาวสวนนะเป็นหลังๆมีทางสวนยางแล้วก็มียกเรียนเป็น
ไม่มีฮะเป็นสวน
ฉัน
เป็นการให้คนเขาจะมาดูมาซื้อเนี่ยเขามั่นใจว่า จังหวัดเขาอนุมัติมาให้เนี่ยมันเขาถึงทำได้ถ้าตามสงวนมันทำไม่ได้เลย
ถนนนี่
ค่ะ อันนี้คือเรายกที่ดินให้เป็น
ยกให้อ่ายกให้
ใช่
ถนนสาธารณะสามารถทำถนนเข้ามาได้ถ้าเป็นที่ดินที่มีปัญหาเราจะทำถนนแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ เพื่อเขากฎหมายเล่นเลยราชการพังเลย
จะทำให้ประชาชนได้มี
ต้องมาดูของในไหนคนไกลไม่รู้
เส้นทางสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์
มา
รถยนต์ไม่สามารถเข้าได้
เกี่ยวปลัดของอยู่ไหน
อะไร
เกี่ยวโยอะไร
นี่คือเขตแดนของเรา
ก็นู่นตรงนี้ น่าจะเป็นสวนเลย
ทิวต้นไม้อันนี้
เกี่ยวเกี่ยว
นะคะ
เหนื่อยยัง ถ้าเดินรอบนี้คิดแล้วผมว่ามันถ้ามาถึงนี่เกือบสามชั่วโมง
มาถึงจุดจุดนี้ปุ๊บ
อ่า
ที่ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ที่เรา
อ่าอยู่ในอยู่ในใช่ใช่
แนะนำด้วยอยู่ในอยู่ใน list ด้วยก็จะไปทางนี้
เดินเดินไปดูอะไรไปไกลเลย
นู้ ค่ะไปอีกนู้นที่เห็นทิว ค่ะ ใช่ ไม้ใหญ่เราไม่ค่อยมีเรามีไม้เล็กๆไม้เนื้ออ่อน
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลย
ซึ่งสามารถที่จะแบบว่าทำการปรับปรุงที่ดินได้ง่ายมาก
ใช่
ใกล้สุดที่ดิน ความยาวจากหาดมาถึงนี่น่าจะอยู่ประมาณเกือบสองกิโล ที่เราเดินมา ความยาวของที่ดิน สุดเขตของที่ดิน จะติดป่ายางตรงนี้ กับต้นไม้สูงสูง เขต สุดเขตแดน
ป่าใหญ่
จะเห็น มีการตัดต้นไม้ อันนี้ก็เขตแดน สุด ยาวประมาณเกือบสองกิโลจากชายหาดที่ดิน เดินจน เมื่อยเลยนะคะ
ไม่ยอมบางทีคนเขาไม่ชอบบางที
ต้นมะพร้าวนี่อยู่ในที่ของเรา
ที่เรา
อันนี้
อ่า
ภูเขา
ใช่ที่ที่มันจะลงมาที่ผมเคยถางป่าเนี่ยที่ที่จะเตี้ยใช่มันจะโค้งตรงนี้เลยโค้งไปถึงตัวนี้ เนี่ยขึ้นไปนู้นอันนั้นใช่นะอันนู้นเนี่ยยี่สิบกว่าไร่แล้วลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้มันจะมีมันจะมีหลักอยู่เลย
อ่าฮะ
ใช่หมดอันนี้เป็นป่าธรรมดา น่ะ ที่ที่เห็นเห็นอยู่ที่ผมถางป่าใช่หมดอันนี้ยางขึ้นแล้วแต่ละมันไม่ไหม้ตรงนั้น ยางเต็มเลย มันล่างหมดเลย
เราจะอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่มันจะเดี๋ยวไปดูหลักครับมันจะลงมามีรั้วเสร็จมีมีเสาปักหลักปักหลอ
ใช่ไหม เรา มีถนนเดินรอบที่ดิน
สุดละสุดละ
ตอนนี้สุดละ
สุดละ
อันนี้เป็นทางเดินดินละ
ใช่
เราจะไปใกล้ภูเขาละ โอเค
ไหนก่อนพวกคนตาย
อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นที่ดิน
นี่มานี่มานี่มานี่นะมานี่ของเราแค่นี้เนี่ยไปนี่
อยู่อยู่ใน อ่ะ ทางนี้นะ
อันนี้ไม่ใช่ละนี่หลักนี่ใช่หมดเลย
ค่ะ
อันนี้ที่เขาละ ที่โว้ยไปที่ที่อื่นนะ อันนี้คือเขาฝรั่งมาซื้อไปแล้ว
ฝั่งขวามือเหรอ
นี่อ่ะ ที่เดินของเป็นฝรั่งซื้อแล้ว
อ๋อที่
เดินไป
เรากำลังจะเดินออกทะเลแล้ว
ป่า
ถนนของเรา
นี่น้ำจะไหลตอนหน้าฝนน้ำมีลำคลอง ไม่เจอแต่ก็มีรักโฉนดมันหายไปไหน
นี่คือหลักเขต นี่ออกสุด ฝั่งฮะ
มันหายไปไหนหมด ผมค้นแล้วมันหาไม่เจอเลย
ท่าเทียบเรือ